สวัสดีค่ะพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน ดิฉันลัดดาเหล่าพลายนาค ยินดีต้อนรับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน เพื่อจะร่วมกันศึกษาพระวจนะของพระเจ้า จากบทเรียนเฝ้าเดี่ยวประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน และในวันนี้เราจะมาศึกษาร่วมกันจากพระธรรมโรมบทที่ 1 ข้อที่ 8 จนถึงข้อที่ 15 นี่ข่าวประเสริฐ
ก่อนอื่น ขอขอบพระคุณพระเจ้าของข้าพเจ้าสำหรับพวกท่านทุกคน โดยทางพระเยซูคริสต์ เพราะว่าความเชื่อของท่านเลื่องลือไปทั่วโลก เพราะพระเจ้าผู้ซึ่งข้าพเจ้าได้รับใช้ด้วยชีวิตจิตใจของข้าพเจ้า ในการประกาศข่าวประเสริฐ เรื่องพระบุตรของพระองค์นั้น ทรงเป็นพยานของข้าพเจ้าว่า เมื่ออธิษฐานนั้น ข้าพเจ้าระลึกถึงพวกท่านเสมอ ข้าพเจ้าทูลขอว่า ถ้าเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าแล้ว ให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสมาหาพวกท่านในที่สุด เพราะข้าพเจ้าปรารถนาที่จะได้พบท่าน เพื่อจะได้นำของประทานฝ่ายจิตวิญญาณมาให้ และเพื่อเสริมกำลังท่าน หมายความว่าจะได้มีการหนุนใจซึ่งกันและกัน โดยความเชื่อของเราทั้งสองฝ่าย พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าอยากให้ท่านทราบว่า ข้าพเจ้าได้ตั้งใจไว้หลายครั้งแล้วว่าจะมาหาท่าน เพื่อข้าพเจ้าจะได้เก็บเกี่ยวผลในหมู่พวกท่านด้วย เช่นเดียวกับในหมู่ชนชาติอื่นๆ แต่จนบัดนี้ก็ยังมีเหตุขัดข้องอยู่ ข้าพเจ้าเป็นหนี้ทั้งพวกกรีกและชาติอื่นๆด้วย เป็นหนี้ทั้งพวกนักปราชญ์และคนที่ไม่มีการศึกษาด้วย ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขวนขวายที่จะประกาศข่าวประเสริฐแก่พวกท่านที่อยู่ในกรุงโรมด้วย
จากพระธรรมโรมในบทที่ 1 นี้ อัครทูตเปาโลได้กล่าวว่า ตัวท่านเองและผู้เชื่อที่กรุงโรม เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรัก เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเรียก และได้ถูกทำให้เป็นคนของพระองค์นั้น ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาได้ประกอบคุณงามความดีอย่างใดอย่างหนึ่งเลย แต่เป็นเพราะพระคุณความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ทุกอย่างเป็นด้วยพระคุณที่พระองค์ทรงให้เปล่าๆในสิ่งที่มนุษย์ไม่สมควรจะได้รับ เปาโลจึงตระหนักว่าการรับพระคุณจากพระเจ้านั้นเป็นเหตุที่ทำให้ท่านจำเป็นต้องประกาศข่าวประเสริฐแห่งความรอดนี้ เพราะว่าท่านได้เป็นหนี้ข่าวประเสริฐ ในข้อที่ 8 เปาโลตื่นเต้นกับความรักของพระเจ้า ที่ท่านมีต่อคริสตจักรโรม แม้ว่าท่านจะไม่เคยเห็นหน้าคริสเตียนที่โรม ท่านยังไม่เคยไปกรุงโรม และท่านก็ไม่ได้มีส่วนในการก่อตั้งคริสตจักรที่กรุงโรมด้วย แต่ในจดหมายฉบับนี้ เปาโลได้ชมเชยและยกย่องคริสเตียนที่โรม ในเรื่องความเชื่อของพวกเขาที่มีชื่อเสียงดี เป็นความเชื่อที่เลื่องลือออกไป คริสเตียนที่โรมเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก เนื่องจากในเวลานั้น กรุงโรมเป็นเมืองหลวงแห่งจักรวรรดิโรมัน ซึ่งมีขอบเขตครอบคลุม ทวีปยุโรปเกือบทั้งหมด คริสตจักรโรมจึงเป็นคริสตจักรที่ตั้งอยู่ในนครใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดของโลกในสมัยนั้น กรุงโรมซึ่งมั่งคั่งเจริญทั้งทางด้านวรรณกรรมและศิลปะ เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรม แต่ในด้านมาตรฐานทางศีลธรรมกลับเสื่อมโทรมตกต่ำในหลายๆด้าน ชาวโรมันบูชาพระหลายองค์ที่ถูกปั้นด้วยมือมนุษย์ หรือแม้แต่จักรพรรดิบางองค์ของชาวโรมันก็ได้รับการบูชาดุจดังเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่ง ซึ่งตรงกันข้ามกับคริสเตียนชาวโรมันที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ จะเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว และดำเนินชีวิตตามทำนองครองธรรม ตามคำสอนของพระเจ้า พวกเขาจึงมีความยับยั้งชั่งใจทางศีลธรรมที่สูงกว่า และเหนือกว่ามากนัก พวกเขาเข้มแข็งและมีจุดยืนในความเชื่อ เปาโลจึงกล่าวชมความเชื่อของคริสเตียนที่กรุงโรมว่าได้เลื่องลือออกไปทั่วโลกแล้ว หมายความว่าคริสเตียนที่โรมตระหนักในพระคุณความรอดที่ได้รับจากองค์พระเยซูคริสต์ พวกเขาเป็นหนี้ข่าวประเสริฐ พวกเขาจึงไม่รีรอที่จะประกาศความเชื่อนี้ออกไปทั่วโลก ทั่วโลกจึงการันตีความเชื่อของพวกเขา และเปาโลก็อดไม่ได้ที่จะร่วมชื่นชมยินดีในความเชื่อที่มีชื่อเสียงดีของพวกเขา ในข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 10 เปาโลกล่าวว่า แม้ว่าท่านจะไม่ได้รู้จักกับคริสเตียนที่โรมเป็นการส่วนตัว แต่ท่านก็ยังอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อผู้เชื่อที่นั่นเสมอ เพราะเปาโลรู้ว่าโดยคำอธิษฐานของท่านจะนำวิญญาณจิตของผู้เชื่อคริสตจักรโรมที่ท่านรักนั้นขึ้นไปสู่บัลลังก์แห่งพระคุณ และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้า ชีวิตของพวกเขาจะได้รับการปกป้อง เพื่อจะดำเนินในทางแห่งความบริสุทธิ์ ในทางแห่งความชอบธรรมของพระเจ้า และโดยคำอธิษฐานของเปาโล คริสตจักรโรมจะมีชัยชนะเหนืออำนาจชั่วร้ายทั้งปวง สามารถประกาศข่าวประเสริฐแห่งความรอดได้อย่างเกิดผล และได้รับชื่อเสียงดีสมกับการประกาศตัวว่าเป็นคนของพระเจ้า ในข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 13 เปาโลกล่าวว่าท่านมีใจปรารถนาเป็นอย่างยิ่งที่จะมาเยี่ยมเยียนผู้เชื่อที่กรุงโรมให้ได้ เพราะเปาโลรู้ว่าอุปสรรคอันหนึ่งที่อาจขัดขวางไม่ให้ท่านได้เข้าไปในกรุงโรมได้ก็คือพระราชกฤษฎีกาของจักรพรรดิในปีค.ศ. 49 ที่ให้ขับไล่ชาวยิวออกจากกรุงโรม ซึ่งในพระธรรมกิจการบทที่ 18 ข้อที่ 2 ได้บันทึกเอาไว้ แต่ไม่มีอำนาจใดที่จะขัดขวางฤทธิ์อำนาจของข่าวประเสริฐได้ เพราะในที่สุดพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้ทรงนำเปาโลไปประกาศข่าวประเสริฐที่กรุงโรมด้วยวิธีของพระองค์ ในตอนนี้เปาโล ได้กล่าวในจดหมายว่าท่านต้องการไปเยี่ยมผู้เชื่อที่กรุงโรมก็เพื่อจะมีโอกาสได้แบ่งปันของประทานให้แก่คริสตจักรโรมบ้าง ซึ่งอาจจะทำให้ผู้เชื่อที่นั่นมั่นคงขึ้น เข้มแข็งขึ้น เติบโตขึ้นในความเชื่อ และเปาโลเชื่อว่าทั้งตัวของท่านเองและพี่น้องผู้เชื่อที่คริสตจักรโรมจะได้มีโอกาสที่จะสามัคคีธรรมกัน จะได้หนุนใจกันและกัน ให้กำลังใจกันและกัน และเพื่อแต่ละฝ่ายจะได้พบสิ่งที่มีค่าในความเชื่อของอีกฝ่ายหนึ่ง ในเมื่อทั้งตัวเปาโลเองและคริสเตียนที่โรมได้รับพระคุณจากพระเจ้าอย่างเหลือล้น ต่างก็เป็นหนี้ข่าวประเสริฐของพระเจ้าร่วมกัน จึงจำเป็นต้องประกาศข่าวดีนี้ต่อไป ด้วยการพึ่งพาพระเจ้า ผ่านของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีอยู่ในชีวิตของกันและกัน แม้เปาโลไม่ได้กล่าวเจาะจงถึงของประทานอันหนึ่งอันใดโดยเฉพาะในตอนนี้ แต่ท่านก็รู้ว่าของประทานทุกอย่างจะเป็นประโยชน์ทางจิตวิญญาณร่วมกัน เสริมสร้างชีวิตของกันและกัน เสริมสร้างคริสตจักรของพระเจ้า และเป็นหมายสำคัญที่จะนำคนอีกมากมายมารับความรอดในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ และในขณะที่ยังมีโอกาส นี่คือหัวใจของอัครทูตเปาโลที่เป็นหนี้ข่าวประเสริฐ ข้อคิดจากพระธรรมตอนนี้ ข้อคิดประการที่1ความเชื่อที่เลื่องลือ คริสเตียนและคริสตจักรโรมอยู่ท่ามกลางศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองของโลกตะวันตก พวกเขาและความเชื่อในพระเจ้าของพวกเขาจึงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง นับว่าดีที่ชื่อเสียงของพวกเขาดีเยี่ยม ความเชื่อที่เข้มแข็งของพวกเขากำลังจะเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก เมื่อผู้คนรอบข้าง รอบคริสตจักรเราเห็นความเชื่อในพระเจ้าของเรา เขาพูดว่าอย่างไร และเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร ให้ผู้คนเห็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ พระเจ้าผู้สูงส่ง และหันมาเชื่อศรัทธาพระเจ้าผู้เที่ยงแท้องค์นี้ ข้อคิดประการที่สอง คริสเตียนเป็นหนี้ข่าวประเสริฐ หนี้นั้นคือการที่จะทำให้ผู้คนได้ยินได้ฟังถึงข่าวประเสริฐ และได้รับพระคุณของพระเจ้า ดังนั้นคริสเตียนทุกคนเป็นหนี้คนทุกคนที่ยังไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ เพราะเรามีและเราสามารถให้ในสิ่งที่เรามีอยู่ได้ และสามารถแบ่งปันชีวิตของเราแก่คนที่ตายในการบาป ซึ่งก็คือการชดใช้หนี้ด้วยข่าวประเสริฐนั่นเอง และการประกาศยังเป็นการเชื่อฟังและทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้าอีกด้วย ตัวอย่างชีวิตของแม่ชีเทเรซา แม่ชีเทเรซาเกิดในประเทศยูโกสลาเวีย เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 1910 เธอใช้ชีวิตอยู่เพื่อผู้ยากไร้ จนได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเมื่อปี 1979 แม่ชีเทเรซาถวายตัวไปเป็นมิชชันนารีที่ประเทศอินเดีย หลังจากได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าขณะที่ท่านยังเป็นวัยรุ่น หลังจากที่ไปอยู่ที่เมืองกัลกัตตา เธอได้พบกับภาพที่เปลี่ยนเธอไปตลอดชีวิต คือร่างของหญิงจรจัดนอนตายอยู่ในท่อน้ำ โดยมีหนูแทะกินซากศพของเธอ นั่นกลายเป็นแรงผลักดันให้เธอทำงานสงเคราะห์ผู้คนอย่างจริงจัง เธอได้ขออนุมัติจากทางการอินเดียเพื่อใช้วัดร้างของฮินดูเพื่อทำเป็นโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยใกล้ตาย เธอมีข้อความประจำใจว่า ไม่ควรมีใครสักคนที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ให้ตายเพียงลำพัง แม่ชีเทเรซาได้ก่อตั้งสถานบำบัดผู้ป่วยโรคเรื้อนใน 28 เมือง ให้การสงเคราะห์คนโรคเรื้อนกว่า 10,000 คน ครั้งหนึ่ง เธอได้กล่าวว่า ไม่มีอะไรทำให้เรามีความสุขไปได้ มากกว่าการได้เหยียดตัวเองออกไปช่วยเหลือผู้ที่ต้องทนทุกข์เจ็บปวด สำหรับแม่ชีเทเรซาความสุขของเธอก็คือการได้พบว่าหนึ่งชีวิตของเราสามารถช่วยคนอื่นได้อีกหลายชีวิต ให้เราอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณสำหรับข่าวประเสริฐแห่งความรอดที่มาถึงคริสเตียนไทย คริสตจักรไทย เพราะอัครทูตเปาโล ผู้เชื่อที่โรม และผู้เชื่อในอดีต ต่างก็ตระหนักว่าเขาเหล่านั้นเป็นหนี้ข่าวประเสริฐ และได้ชดใช้หนี้ด้วยการประกาศเรื่องราวแห่งความรอดนี้ออกไป จนมีผู้คนมากมายทั่วทุกมุมโลกที่กำลังรอคอยความรอดจากพระเจ้า ได้พบสัจธรรมความจริงของชีวิต และได้รับความรอด ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราทั้งหลาย คริสตจักรทั้งหลาย ได้ตระหนักถึงหนี้ข่าวประเสริฐนี้ ที่จะต้องชดใช้ด้วยการใช้ชีวิตด้วยความยำเกรงและเกรงกลัวพระเจ้า มีชื่อเสียงในความเชื่อที่ดี จนผู้คนเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราทุกคน ลูกจึงอธิษฐานทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพรทุกๆท่านที่รับฟังคลิปนี้ และประทานพระพรแห่งความสำเร็จให้กับทุกๆท่านในการใช้ชีวิตในความเชื่อ และในการมีชีวิตที่เป็นพยานฝ่ายพระเจ้า สวัสดีค่ะ